อัปเดตผลโหวตล่าสุดนะครับ วันนี้วันที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับ
หนึ่ง ค่ะ
หลังจากที่เขาเปิดโหวตกันตั้งแต่วันที่
29
29 มกราคมเนาะ2-3 วันที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
โอ้สาขาลูกทุ่งหมอลำยอดนิยม KA3 ของเราก็มาแรงอย่างต่อเนื่องนะครับแม่ๆทุกบ้านตอนนี้ถล่มโหวตเข้าไปให้ศิลปินที่รักเนี่ย
ค่ะ
กันอยู่กันไม่ขาดสายเลยและเราจะแอบเห็นการรวมพลังกันในบ้านฮักแต่ละหลังใน
อย่างต่อเนื่อง ค่ะ
FC แฟนคลับของศิลปินแต่ละท่านเนี่ย
ค่ะ
เขาก็จะรวมพลังกันช่วยกันโหวตกันเนาะถือว่าเป็นแรงรักแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าความรักความเมตตาจากแม่แม่
อ่า ความเมตตา ค่ะ
FC เนี่ยพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่มอบให้กับศิลปิน ในสาขาลูกทุ่งหมอลำของเรา เราถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆนะ
ค่ะ จนทำให้ คมชัดลึกนะคะได้ยกให้สาขาเนี่ยเป็นสาขาที่สุดฮอตมาแรงแห่งปีเลยนะคะ
ครับผมและล่าสุดนะครับอ่ะก็เนี่ยเนาะ
ขออัปเดตเป็น2ช่องทางแล้วกันค่ะสำหรับ
ครับ
ยอดผลโหวตนะคะจากทางหน้าเพจของคมชัดลึกนะคะแล้วก็จากทางด้านต่อๆแล้วกันค่ะ
ครับผม
อันนี้เป็นหน้าเพจของคมชัดลึกอวอร์ด
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็ การโหวตนะครับมีทั้งหมด5ช่องทางนะครับมีการโหวตฟรี2ช่องทางแล้วก็3ช่องทางครับโหวตฟรี3ช่องทางแล้วก็โหวตแบบสมทบทุนอีก2ช่องทางนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีโหวตผ่านทาง www.komchatlukaward.net นะครับอันนี้โหวตฟรีเนาะแล้วก็โหวตผ่านทางFacebook
ค่ะ
นะครับคมชัดลึกและก็
ค่ะ
Facebook คมชัดลึกอวอร์ด
ค่ะ
อันนี้ก็โหวตฟรี
ค่ะ
แล้วก็ผ่านทางต่อหรือแอปดำนะครับนี่ก็โหวตฟรีเหมือนกันแต่3ช่องทางการโหวตฟรีเนี่ยคิดเป็นช่องทางละ
ค่ะ
10% รวมเป็น30โหวตฟรี30กับสมทบทุนอีก70 แบบเสียเงินบ้างนะครับก็คือผ่านทาง
ค่ะ ค่ะ
SMS อันนี้ 30% เลยนะ
ค่ะ
ผ่านทาง Line Shop อันนี้ก็
ค่ะ
40% ถือว่า อันนี้ไหมแพงไหม
ก็ไม่เท่าไหร่นะสำหรับแฟนคลับ FC ที่พร้อมที่จะ
ไม่เท่าไหร่ใช่ไหม
support เห็นว่าหลายกลุ่มบ้านฮักตอนนี้ก็ขับเคลื่อนกันไปอย่างมากตอนนี้ก็เหมือนกับว่าโหวตช่องทางแบบฟรีๆไปก่อน
ครับ
โค้งสุดท้ายยังไง
ใช่อะไรยังไงมาอัปเดตกันหน่อยผลล่าสุดนะครับก็เราขออัปเดต2ช่องทางละกัน
อ่า ค่ะ ค่ะ
ทางเพจเนาะโหวตทางหน้าเพจคือโหวตฟรีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในสาขา KA3 ลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมของเรานะครับ
อันนี้เป็นคมชัดลึกอวอร์ดนะคะค่ะ
อันดับ ใช่ครับอันดับ1คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับมีคะแนนอยู่ที่
ค่ะ
2,800 คะแนน
ค่ะ
อันดับ2ได้แก่คุณนุกธนดลครับ
ค่ะ
มีคะแนนอยู่ที่ 2,100 คะแนน
ค่ะ
อันดับ3เป็นน้องยูริโตเกียวมิวสิกครับมีคะแนนอยู่ที่
ค่ะ
1,400 คะแนนครับ
ค่ะ
อันดับ4เป็นคุณไรอันกาดบัณฑิตนะครับมีคะแนนอยู่ที่
ค่ะ
1,100 คะแนนครับ
ค่ะ
อันดับ5เป็นน้องคอปเตอร์ณัฐกรหรือคอปเตอร์วงศิลป์นะครับมีคะแนนอยู่ที่470 คะแนนครับ
ค่ะ
อันดับ6เป็นน้องอาอายสกุณาพรนะครับมีคะแนนอยู่ที่ 370 คะแนนครับ
แต่ว่าทางเพจคมชัดลึกธรรมดานะคะ
ครับ
ที่สองเปลี่ยน
อ่ ฮะ
ก็เป็นแต่ว่าที่หนึ่งก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะเป็นน้อง
ครับเขามี 2เพจนะ แล้วเขาเอาคะแนนโหวตมารวมกัน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคมชัดลึกอวอร์ดกับคมชัดลึกที่บ่าวโจ้เอาไปเมื่อกี้เป็นคมชัดลึกอวอร์ดอ่ะต่อสี
ค่ะ ค่ะอันนี้เป็นคมชัดลึกธรรมดานะคะ
ครับ
น้องอุ๋งอิงก็ยังขึ้นเป็นที่หนึ่งเหมือนเดิมค่ะด้วยอีโมจินะคะ933ค่ะ
อือฮึ อืม
แล้วก็อันดับที่2เป็นของน้องยูริโตเกียวมิวสิกค่ะ523ค่ะ
ครับ ครับ
อันดับ3เป็นคุณนุกธนดลค่ะ496ค่ะอันดับ4เป็นน้องไรอันค่ะกับบัณฑิต479ค่ะ อันดับ5ค่ะเป็นของน้องคอปเตอร์ณัฐกรวงศิลป์นะคะ151ค่ะ แล้วก็ อันดับที่6ค่ะเป็นน้องอาอายสกุณพร130ค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นคมชัดลึกธรรมดานะคะ
ครับผมอ่ะและ อัปเดตผ่านทางตตหรือแอปดำนะครับผมหรือต๊อกต๊อกนั่นเองครับ
ต่อต่อ อ่า
ล่าสุดนะครับ ผลประจำวันนี้นะครับณตอนที่เราอ่านเนาะ
ค่ะ
น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่ในอันดับที่1นะครับมียอดกดของหัวใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กด love เนี่ยมากกว่า 10,400 ครั้งนะครับหรือ
เค
10.4K นั่นเองครับอันดับที่2นะครับได้แก่
อ่า
น้องยูริครับ
ค่ะ
ยูริโตเกียวมิวสิกอยู่อันดับที่2นะครับมีคะแนน อยู่ที่ 5,863 คะแนน
ค่ะ
แล้วก็อันดับที่3เนี่ย ห่างกันไม่เยอะเลยนะ
ค่ะ
อันดับที่3คุณนุกธนดลนะครับมีคะแนนอยู่ที่ 5,830 ห่างกันแค่33คะแนนนะตอนที่เราอ่านนะอันดับ 4นะครับเป็นน้องอาอายสกุณาพรมาแรงนะครับอยู่ในตตนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
มีคะแนนโหวตอยู่ที่ 2,732 คะแนนนะครับ
ค่ะ
อันดับที่4นะครับ
อันดับที่ห้าแล้ว
เอาอันดับที่5 ขออภัยครับคุณน้องไรอันนะครับกาดบัณฑิตมีคะแนนอยู่ที่
ค่ะ ค่ะ
1,479 ครับอันดับที่6เป็นน้องคอปเตอร์ วงศิลป์นะครับมีคะแนนอยู่ที่819คะแนนนี่แหละพี่น้องครับ
อ่า ค่ะ
นี่เนาะ
อันนี้ก็เป็นผลนะวันปัจจุบันนะคะวันที่1กุมภาพันธ์ค่ะ
ผลโหวต ครับผม
แต่ก็ตอนนี้ก็คือยังไม่แน่นอนเพราะว่ายังมีทั้งทางบทสมทบทุนเนี่ยที่ยังไม่ได้เปิดข้อมูลตรงนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันอ่า
ครับ ครับผมคือเราอยากจะ แนะนำหรืออยากจะแบบว่าเชิญชวนที่เราอ่านเนี่ยนะครับเราแค่อยากจะสนับสนุนศิลปินที่
ค่ะ
เขามีความฝันเนาะอย่างน้องๆเนี่ยครับศิลปินรุ่นใหม่เนี่ย
ค่ะ
เขาได้มีชื่อเข้ามาติดในคมชัดลึกอวอร์ดถือว่า สุดยอดมากๆแล้วเก่งมากๆแล้วสำหรับบางคนที่เพิ่งเข้ามาปีแรกนะครับ
ค่ะ
และสำหรับพ่อพ่อแม่แม่ FC นะครับที่สนใจอยากจะร่วมโหวตโหวตไม่เป็นก็เห็นหลายๆช่องทางเหมือนกันที่เขา นำเสนอวิธีการโหวตหรือเข้ามาดูช่องพวกเราก็ได้
ค่ะ
แล้วก็ มันจะมีช่องทางการโหวต5ช่องทางด้วยกันครับ มีทั้งโหวตฟรีก็ได้นะครับ เราสนับสนุนน้องๆเนี่ยด้วยการโหวตฟรีก็ได้นะ
ค่ะ
ถ้าไม่มีตังค์ไม่มีงบเนี่ย
ก็เอาเรียกว่าพอกำลังตัวเอง
และก็อย่าไปทุ่มจนเรารู้สึกว่าเดือดร้อน หรือเรารู้สึกว่าเราไม่ไหว
ค่ะ
อย่าไปอะไรขนาดนั้น
อ่า
เอาที่เท่าที่ไหว และโหวต
อย่าให้การดำเนินชีวิตของเราติด่ขัดเพราะการมาโหวต
ใช โหวตฟรีก็มีครับนี่คือการสนับสนุนอย่างหนึ่งแล้ว
ค่ะ
เข้าไปกดไลค์ใต้รูปของน้องๆ เข้าไปโหวตได้ในหลายช่องทางที่โหวตฟรีก็ได้หรือถ้าใครมีทุนมากพอหรือแบบว่าอยากจะสนับสนุนเต็มที่
ค่ะ
ถ้าคุณจะไปโหวตแบบสมทบทุนอันนี้เขาก็ได้เหมือนกัน อันนี้ก็คือมันเป็นเปอร์เซ็นต์เยอะกว่า แล้วแต่เขาก็จะนำรายได้ส่วนหนึ่งไปสร้างศูนย์
ค่ะ มะเร็ง
บริการรักษาโรคมะเร็งที่สภากาชาดไทยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ด้วยเนี่ย
ค่ะ
มันมีให้เลือกหลายช่องทางเลย เพราะฉะนั้นแล้วคืออยากจะสนับสนุนเด็กๆให้ไปถึงฝันนะพี่น้องครับ
ค่ะ ค่ะ แต่ถ้าใครที่ไม่สนับสนุนก็ไม่เป็นไรเนาะอ่ะอย่าแต่ว่าแนะนำตรงโหวตฟรีแล้วกัน
ครับผมโหวตฟรีก็มีไงโหวตฟรีมีหลายช่องทางอยู่แล้วก็โหวตไปให้น้องๆเป็นกำลังใจให้น้องๆไป
ค่ะ นี่ไง ใช่ค่ะ อ่า ค่ะ
แล้วมันเหมือนเป็นการใช้ มีเขาเรียกว่ามีอย่างสื่อตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ฟรี
พื้นที่
แล้วเขาจะออกมาอัปเดตตลอด แล้วมันเป็นสื่อใหญ่
อ่ะ
แล้วก็เป็นรางวัลใหญ่ที่หลายๆคนจับตามอง
ค่ะ แล้วยิ่งปีนี้นะคะจัดร่วมกับคนบันเทิงหลากหลายสาขาแน่นอนว่าเจอคนดังแน่
แล้วเขาประกาศชื่อออกมาเนี่ยเป็นชื่อศิลปินที่เรารักแล้วก็ภูมิใจเนาะแต่
ในสื่อ อย่าง ใครที่อยากเจอพี่หนุ่มกรรชัยโดยไม่ต้องไปโหนกระแสแล้วก็เจอในวันนั้นได้นะ
ครับผมนี่แหละพี่น้องครับคือเนาะก็สนับสนุนได้ช่องทางฟรีก็เยอะมาก
อืม เอาแค่ที่เราไหวไม่เดือดร้อนเราไม่เดือดร้อนตัวเรานะคะแล้วก็อย่าลืมค่ะเมื่อสนับสนุนคมชัดลึกอวอร์ดแล้วอย่าลืมสนับสนุน
เอาเท่าที่ไหว ใช่ ครับ
วงของหมอศิลปินแต่ละคนหรือว่าแพลตฟอร์มต่างๆที่ได้มีผลงานของน้องๆเนี่ยออกมาด้วยอย่างเช่นการปล่อยเพลงไปกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะคะหรือว่าไปแสดงที่ไหนมีคลิปลงผ่านเพจของวงนะคะเพจของต้นสังกัดเนี่ยก็ไปกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะเพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะให้กับเด็กๆเราด้วยค่ะ
ครับ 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 ครับผม
ค่ะ
รักเนาะก็ต้องรักให้ได้ทุกช่องทาง
ใช่สนับสนุน
ใช่
ทุกช่องทางค่ะ
นั่นแหละพี่น้องครับเนาะ
ซื้อกลุ่มปิดนะคะซื้อบัตรซื้อตั๋วไปแสงใกล้ที่ไหนซื้อบัตรซื้อตั๋วได้หรือว่าใครอยากให้ทิปมาลัยน้ำใจก็สมทบกันเข้าไปได้ค่ะ
ครับผมและที่สำคัญก็คืออีกหนึ่งอย่างกดไลค์กดแชร์คลิปดีกว่าที่จะไปเอาคลิปของศิลปินมาลงเนาะบางทีมันอาจจะอันนี้กันด้วยในรูปแบบของแพลตฟอร์มการลงหรือว่าไปเอามาลงมันอาจจะเป็นเนื้อหาซ้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เราจะสนับสนุนให้แชร์หรือเข้าไป อะไรล่ะ
คอมเมนต์ดู
ดู เข้าไปดูในแพลตฟอร์มที่เป็นต้นฉบับที่ของ
เพื่อเพิ่มยอด ค่ะ
ทางศิลปินแต่ละท่านดีกว่า
อาทิเช่นเพลงนะคะค่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับอ่ะฝากไว้ด้วยนะครับผม KA3 ลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมของเราฝากสนับสนุนน้องๆทั้ง6ท่านด้วยนะครับ
ค่ะ
ทุกคนเก่งสุดยอดมากๆจริงๆและใครจะได้รับรางวัลนี้ไปครองก็อยู่ที่ FC แฟนคลับแล้วครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ